นี่เราก็จะมาถนนคนเดินที่เชียงคานนะคะ ว่าจะมีอะไรกินบ้างนั่นเอง ไปถ่ายกับผีตาโขนนะคะ คือเส้นทางอะไกลมาก ไม่รู้ว่าจะเดินสุดหรือเปล่า แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะค่ำนั่นเอง อากาศก็จะประมาณนี้นะคะ คนเยอะมากเฮ้ยน้องเก่งอ่ะ เดี๋ยวเราก่อนแป๊บนึง ทำกันอุ้ยน้องดิดเก่งมากทุกคน นี่คือเราเดินมาเมื่อยมาก เมื่อยมากนั่นแหละ ก็คือแบบเมื่อยอีหลี ตอนนี้ก็บ่รู้ว่าสิซื้อหยังกินเด้อ เอาดักแด้หนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นกุ้งค่ะ กุ้งอันนี้ แล้วหนูหยิบให้ อันนี้ แล้วก็ อันนี้ ตอนนี้เราเลือกเป็นกุ้งแล้วก็เป็นดักแด้นะคะ นี่ก็จะมีปูแล้วก็จีหัวด้วย อุ๊ย อันนี้ก็จะมีด้วงด้วยนะคะ อร่อยมาก ทุกคนเราลืมให้เงินไหมคะ ว่าแต่บอกเลยศรีสะเกษหนูก็ลืมเหมือนกันไหม อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ เดินแบบชิวๆนะคะ สงสัยว่าร้านนี้มันเป็นร้านอะไรอ่ะ น่ากินมากทุกคน เอาหนึ่งถ้วยค่ะ น่ากินมากทุกคน นี่นะ นี่เราก็ทะลุมาอีกซอยหนึ่งนะคะ ตอนนี้คือ สวยมาก เขาเจอน้องหมาด้วยอ่ะ น่ารักมาก <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย ฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งลาว อันนี้ก็จะเป็นไทยนะคะ บรรยากาศดีสุดๆ อันนี้เราก็จะกินไอติมไปด้วยนะคะ เป็นไอติมบาอย่างนั้นเองทุกคน อร่อยมาก เราชิมนิดนึงนะคะ ตอนนี้คือกินให้ดูไม่ได้เลย บรรยากาศคือสวยมาก เป็นอะไรที่แบบอยากร้องไห้อ่ะ มันสดชื่นสุดๆแบบ ไปเที่ยวคนเดียว ไปนู่นไปนี่คนเดียว ซื้ออะไรก็ซื้อกินคนเดียว ก็อาจจะเหงานิดนึง แต่ว่าก็อยู่ได้นะคะ จากที่รู้สึกว่าอกหักมาเราก็เลย ตัดสินใจมาเที่ยวคนเดียวนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ดีใจมากที่ได้มาปลดปล่อย ได้ไปนู่นไปนี่ไปไหนคนเดียวรู้สึกว่าโอเค เราก็ เหงาบ้าง แต่ว่าก็พออยู่ได้ ก็อยู่ได้เลยนั่นแหละ คือมีความสุขมากที่อยู่คนเดียว แล้วก็ไม่มีใครมาด้วยนั่นเอง เช่นแฟนก็ไม่มี นี้ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ของเมืองเลยที่อร่อยที่สุดที่เน้นก็คือจีหอยแล้วก็เป็นกุ้งแม่น้ำนะจ๊ะ คือตอนนี้ก็คือได้เวลาที่เราจะกลับบ้านแล้ว เราเดินมาเห็นปลาคาร์ฟนะคะ สวยมากทุกคน อยากได้กลับบ้านเลยอ่ะ หรือว่าเราจะเอาไปปิ้งดี อุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ ก็จะเป็นปลาชักเกอร์ด้วยนะคะ ตัวสีขาว อุ้ยอันน่าจะอายุเยอะนะคะเนี่ย ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะบรรยากาศริมโขงตอนนี้นะคะ ก็จะเริ่มมืดแล้วนั่นเอง ก็จะเริ่มหนาวขึ้นด้วยนะคะบรรยากาศที่ดีมากนะคะ เพราะว่าเราเที่ยวคนเดียวด้วยนั่นเอง แอบจะเหงาๆนิดนึงไม่มีคนถ่ายรูปให้แต่ก็โอเค มีความสุขดีนะคะ ก็มาคนเดียววันนี้คนเดียวก็ไม่มีอะไรอ่ะ ก็คนไม่มีแฟนอ่ะ จะทำไงได้ล่ะเนาะ คือมันเหนื่อยมาก ถ้ามีคนถ่ายรูปให้หรือว่ามีแฟนถ่ายรูปให้ก็จะสวยกว่านี้นะคะ ทำทุกอย่างเองตัดต่อเอง เหนื่อยมาก เย็นด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากนี่ นี่เราได้เข้ามาอีกซอยหนึ่งนะคะ คนแน่นมาก Oh my god คนแน่นจริงๆอ่ะทุกคน จะซื้อสิ้นไปฝากยายนะคะ เราเห็นเป็นร้านตรงนี้เลย นี่ทุกคน มีเท่าไหร่บ้างคะเนี่ย ก่อนกลับนะคะ ไฮไฟ <laughs> น่ากินมาก ชาเขียวชีส จบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อายรินทร์ บุญสิงห์นะ ฝากด้วยนะ บ๊ายบาย